การลงยันต์ที่หลังมือ ตำรับหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์แคแถวจังหวัดนครปฐม หลายปีมานี้หลวงปู่แป๊ะท่านได้นำเอาแป้งเสกของท่านที่ท่านเสกมานานหลายสิบปี มาใช้ประกอบในการเขียนอักขระคาถายันต์ลงบนที่บริเวณหลังมือของลูกศิษย์ และญาติโยมผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ว่าด้วยปัจจัยสำคัญที่ท่านได้ทำการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหลังมือ เพราะหลังมือคือด่านแรกที่ต้องรับแรงปะทะจากภายนอก เราเคยสังเกตกันบ้างหรือไม่ เมื่อเราเดินเราแกว่งแขน จะเห็นว่าหลังมือนั้น คือด่านป้องกันด่านแรก ที่หันออกนอกร่างกายของเรา ขณะนั้น หลังมือของเรากำลังทำหน้าที่ป้องกัน แม้อาจจะมีเหตุภัยใดๆเกิดขึ้นกับเรา หลังมือ จะป้องกันไว้เป็นด่านแรกเสมอ เชกเช่นเดียวกันหากมีเหตุที่ดีเกิดขึ้นเหตุที่เป็นมงคล เป็นโชคเป็นลาภ หลังมือของเราก็จะได้รับรู้ก่อนเสมอ ด้วยความรู้สึกแรก และสัมผัสแรกที่เกิดขึ้นเป็นต้น หลังมือที่อยู่ด้านนอกตัวของเรา จึงสามารถเป็นได้ ทั้งปกป้องและรับรอง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว การลงยันต์ที่หลังมือนี้ จึงสามารถ ก่อให้เกิดพลังทั้งด้านปกป้องและด้านรับรองที่ดี เมื่อเรามีพลังลี้ลับที่ลงไว้ที่หลังมือแล้วนี้ เราย่อมได้ดี และปลอดภัยอยู่เสมอนั่นเอง อีกประการหนึ่ง หลังมือ ก็คือมือคือแขนของเรา การลงยันไว้ที่หลังมือ จึงเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้หยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นสามารถส่งเสริมให้เราได้รับโชคดีมีลาภมีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เป็นเศรษฐี มีเงิน มีความสุขได้ในอนาคต สืบต่อไป หากว่าท่านมีความศรัทธาในเรื่องนี้ ก็ขอเชิญ เข้ารับการลงยันต์ที่หลังมือ ได้ที่ วัดสว่างอารมณ์แคแถว จังหวัดนครปฐม ได้ตามวันเวลาที่ทางวัดได้แจ้งไว้แล้วขอให้ท่านจงได้มีโอกาสพบเจอ และมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีๆนี้เพื่อชีวิตของท่านสักครั้งขออนุโมทนา